สวัสดีครับผมณัฐชนนนะครับบ้านและที่ดินทำเลดีครับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับชาวไร่ชาวนานะครับเขาได้ทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับค้าขายไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็รอบนี้นะครับเขาเริ่มทำการเกษตรล็อตใหม่ในรอบถัดไปแล้วนะครับซึ่งผมพาทุกท่านนะครับไปชมแปลงที่ดินเป็นที่สวนที่ไร่ก็เยอะแล้ววันนี้พามาชมแปลงที่ดินที่นานะครับที่นาตรงนี้นะครับต้องบอกว่าธรรมชาติสุดๆนะครับมีเพื่อนบ้านมีชุมชนขนาดกลางแล้วก็มีวิวภูเขาล้อมรอบนะครับแต่ว่าที่แปลงเนี่ยติดกับถนนลาดยางถนนลาดยางเส้นนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยประมาณแปดเมตรแปดเมตรเลยนะครับสิบล้อเนี่ยขับแข่งกันได้สบายๆเลยนะครับไม่ใช่ว่าแค่ขับสวนแล้วก็ที่แปลงนี้นะครับยังคงอยู่ใกล้กับตัวเมืองราชบุรีด้วยถือว่าเป็นแปลงที่ดินที่มีความใกล้เมืองสูงถ้าเกิดว่าเราจะเข้าไปที่ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีโลตัสนะครับโรบินสันไปตลาดศรีเมืองหรือว่าไปทำอะไรในตัวเมืองเนี่ยก็ประมาณไม่เกิน ยี่สิบ นาที เพราะว่าเราห่างจากถนนเพชรเกษมเนี่ยเพียงแค่ สิบหก กิโลเมตรเท่านั้นนะครับไปถึงจุดนั้นอ่ะเราก็เข้าสู่ตัวเมืองได้แล้วนะครับและที่แปลงเนี่ยต้องบอกว่าด้วยความที่ว่าเขาทำนาเป็นพื้นที่การเกษตรนะครับเขาอ่ะจะอยู่ใกล้จากคลองชลประทานนะครับเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นแล้วก็ที่นี่นะครับเขามีน้ำใช้ตลอดทั้งปีเพราะว่าตรงเส้นบริเวณตรงจุดนี้นะครับแนวเนี่ยมันจะมีท่อน้ำเพื่อการเกษตรอยู่นะครับเป็นท่อน้ำที่เขาต่อมาจากริมคลองชลประทานพอถึงเวลาถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการใช้น้ำใช่ไหมครับเราก็จะมาปล่อยเปิดท่อน้ำทางด้านตรงนี้นะครับแล้วก็เอาน้ำเนี่ยไหลเข้านานะครับที่สำคัญถ้าเกิดว่าเราอยากจะปรับเปลี่ยนนะครับมาทำสวนนะครับหรือทำโคกหนองนาต้องบอกว่าที่ดินแปลงเนี่ยโคกหนองนาตอบโจทย์มากนะครับเพราะว่าเรามีน้ำใช้อยู่ตลอดทั้งปีนะครับลักษณะเป็นที่นานะครับเราก็ไปขุดให้มันเป็นหนองแล้วก็เอาดินเนี่ยขึ้นมาถมให้เป็นโคกปลูกสร้างบ้านทำบ้านสวนการเกษตรได้เลยที่ดินแปลงนี้นะครับแนวขอบเขตของเขาเนี่ยของเขาจะอยู่ประประประมาณตรงนี้นะครับทางด้านตรงด้านนี้เลยนะครับแปลงเนี่ยจะหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับผมอันนี้คือแนวเขตเริ่มต้นของเขานะครับด้านหน้าทางด้านนี้แล้วก็ไปสุดอีกฝั่งหนึ่งครับทางด้านฝั่งที่ติดกับดงอ้อยนะครับ ที่ดินแปลงเนี่ยในเรื่องของความสะดวกสบายนะครับต้องบอกว่าเรื่องของน้ำการเกษตรที่พูดไปเนี่ยโอเคเรามีให้พร้อมเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของไฟฟ้านะครับต้องบอกว่าหน้าแปลงที่ดินของเราเนี่ยจะมีไฟฟ้านะครับสามเฟสผ่านหน้าแปลงที่ดินเลยถือว่ามีความสะดวกสบายเรามาถึงปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาต่อขอขยายไฟฟ้าจากหน้าแปลงตนเองเนี่ยใช้ได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับน้ำประปานะครับเนื่องจากว่าตรงเนี้ยจะอยู่ด้านต้นๆของหมู่บ้านนะครับเราจะเห็นมีบ้านเรือนของผู้คนเนี่ยไปอีกประมาณราวๆสามร้อยเมตรซึ่งเราสามารถไปขอน้ำประปานะครับเดินมาเนี่ยแค่สามร้อยเมตรเท่านั้นถือว่าไม่ไกลนะครับสำหรับคนที่อยากได้ที่สวยๆแปลงหนึ่งนะครับที่เป็นลักษณะของธรรมชาตินะครับมีน้ำตลอดทั้งปีนะครับแล้วก็สามารถทำโคกหนองนาโมเดลได้ทำบ้านพักตากอากาศได้ทำบ้านอยู่อาศัยได้นะครับแล้วก็ติดกับถนนลาดยางการเดินทางสะดวกสบายเนี่ยครับผมอยากให้ลองเลือกพิจารณาแปลงนี้ดูนะครับแปลงเนี่ยเนื้อที่ครับอยู่ที่หกไร่หนึ่งงานกับอีกหนึ่งตารางวานะครับตั้งอยู่ในเขตของตำบลปากช่องอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีส่วนรูปของแปลงนะครับแปลงเนี่ยจะเป็นลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่ว่าไม่ได้เป็นเส้นตรงนะครับอาจจะมีรอยขยักนิดนึงผมพูดในลักษณะของหน้ากว้างและความยาวนะครับเอาตามเท่าที่เราสามารถวัดได้นะครับแปลงแปลงนี้ครับจะมีหน้ากว้างนะครับที่ติดกับถนนลาดยางนะครับ ที่หันหน้าไปทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับจะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณสี่สิบแปดเมตรส่วนความลึกของแปลงแปลงนี้นะครับจะมีความลึกนะครับไปจนถึงท้ายแปลงเนี่ยประมาณราวๆสองร้อยสี่สิบเมตรนะครับหกไร่หนึ่งงานกับอีกหนึ่งตารางวาเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จนะครับเจ้าของบอกขายเนี่ยในราคาเพียงแค่ไร่ละ หกแสน บาทนะครับถึงแม้ว่าเป็นที่นาแต่ด้วยความที่ว่าเขาอยู่ใกล้กับตัวเมืองอยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวอ่าแหล่งท่องเที่ยวผมพูดถึงเลยก็เป็นอุทยานหินเขางูนะครับอยู่ห่างจากเรา กิโลเมตรเท่านั้นครับแล้วก็อยู่ เมืองราชบุรี ตรงถนนเพชรเกษมสิบหกกิโลนะครับ เนี่ยเพียงแค่หนึ่งร้อยสามกิโลเมตรเท่านั้นอันนี้ผมวัดจากที่ขนส่งสายใต้ใหม่ครับแปลงนี้ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับเนี่ยผมเดินมาเนี่ยต้องบอกว่าลมเย็นมากสบายเพราะว่าพื้นที่มันโล่งแล้วก็ มากเลยทีเดียวแล้วก็เห็นเนี่ยครับตรงด้านเนี่ยก็จะเป็นภูเขาใช่ไหมครับลูกสวยเลยทีเดียวครับเป็นเทือกเขา ตรงเนี้ยต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ที่มีเขาล้อมรอบเลยนะครับถ้าเกิดว่าเรามาอยู่อาศัยใช่ไหมครับเราทำเป็นโคกนะครับนูนๆขึ้นมาเสมอกับถนนนะครับเราจะสามารถมองเห็นวิวภูเขาเนี่ยได้ถึงสาม ร้อยหกสิบ องศาเลยทีเดียว ละแวกแถวๆนี้นะครับในเรื่องของสภาพแวดล้อมเนี่ยต้องบอกว่าส่วนใหญ่แล้วเป็นชาวเกษตรกรทำนาซะส่วนใหญ่นะครับส่วนคนที่ทำไร่เนี่ยก็จะเป็นไร่แบบสวนผสมบ้าง เป็นสวน เป็นพวกยูคา แล้วก็เป็นพวกลำไยอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะมีหมู่บ้านคนเป็นชุมชนขนาดกลางนะครับที่มีร้านค้ามีร้านขายข้าวอยู่บริเวณบริเวณละแวกแถวๆนี้นะครับแปลงเนี้ยด้วยความที่ว่าเขาเป็นที่นานะครับแล้วถนนเนี่ย ครับที่เขาทำสูงขึ้นมาจากแปลงที่นาเราเนี่ยประมาณ ยี่สิบนะครับผม ใคร โค้งหนอง อย่างที่แจ้งเลยเรามาขุดนะครับที่นี่เป็นดินนาดินดีดินดำด้วยนะครับให้ใช่ไหมครับเป็นบ่อน้ำเอาไว้เลี้ยงปลาเอาไว้ทำการเกษตรนะครับไม่ต้องเจาะบ่อบาดาลเลยเพราะว่ามันมีเส้นน้ำการเกษตร เข้าเลยนะครับแล้วก็เอาไว้สำหรับทำนานะครับแล้วก็จะมีทำในเรื่องของพวก พืชสวนพืชผลมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยทำได้หมดทุกสิ่งอย่างเลยแล้วก็จะมีพื้นที่บางส่วนที่เราทำไว้ปลูกข้าวนะครับผมที่ดินแปลงนี้เหมาะกับใครบ้างเหมาะกับคนที่จะต้องการทำบ้านพักตากอากาศทำที่อยู่อาศัยทำเป็น สไตล์ รีสอร์ทกึ่งรีสอร์ทก็ได้นะครับผมทำเป็นคาเฟ่อันนี้ยิ่งเหมาะเลยเพราะว่าต้องบอกว่าวิวทิวทัศน์เนี่ยสวยงามเลยทีเดียวนะครับตรงด้านบริเวณจุดนี้นะครับคนที่สนใจเนี่ยอยากให้โทรหาผมณัฐชนนท์ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สาม ห้า ห้า หก สามหรือว่าโทรติดต่อที่เบอร์ทีมงานที่ขึ้นโชว์อยู่ใต้ล่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณขวัญหรือคุณเจติดต่อได้เลยแล้วก็ติดต่อมาได้ทาง ไลน์ Official Account นะครับหรือนะครับสแกนที่ คิว อาร์ Code ตอนนี้ทีมงานขึ้นให้แล้วนะครับเราสามารถมาสแกน คิว อาร์ Code เป็นเพื่อนกันสอบถามกันเข้ามาได้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปวิดีโอนี้ไปให้เพื่อนพี่น้องคนไหนที่กำลังมองหาที่ดินลักษณะสไตล์ทำการเกษตรมีน้ำตลอดทั้งปีใกล้คลองชลประทานใกล้กับตัวเมืองราชบุรีนะครับที่นี่ครับหกไร่หนึ่งงานหนึ่งตารางวาไร่ละหกแสนตำบลปากช่องอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี และอย่าลืมนะครับกดติดตามช่อง YouTube Channel บ้านและที่ดินทำเลดีซื้อขายที่ดินราชบุรีและทั่วไทยแล้วก็สามารถกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนในการรับข่าวสารครั้งถัดไปได้ผมณัฐชนนและทีมงานจากลาแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย